เมื่อเพื่อนๆเดินทางมาถึงแล้ว ก็ขอความร่วมมือจากเพื่อนกรุณาลงทะเบียนรับของชำด้วยแก้วหกลูกหกใบ หนังสือทำเนียบรุ่น และก็บัตรเข้าที่พักตามที่คณะกรรมการของเราได้เช่าเอาไว้
ป้ายชื่อต้องแขวนคอไว้นะครับ อย่าให้หลุดหายแม้ <laughs> ทุกคนต้องแขวนคอไว้นะครับบางบางท่านนี่ไม่เจอกันหลายปีจำชื่อกันไม่ได้จะได้ทักทายกันถูก นะครับโดยเฉพาะท่านที่ไม่แขวนแล้วจะถือว่าท่าน สละสิทธิ์บางสิ่งบางอย่างนะครับ <laughs> ไม่ว่ากัน
สถาพร
ครับผม
เมื่อเพื่อนๆเรามาถึงลงทะเบียนเรียบร้อยได้ที่พักเรียบร้อย เข้าบริเวณงานเรียบร้อยก็ขอให้เพื่อนๆเดินทักทายกันบ้าง อาจจะหลงอาจจะลืมหรืออาจจะจำเพื่อนไม่ได้เพราะว่าสามสิบกว่าปีที่เรามารับราชการตำรวจครั้งนี้ ร่างกายหน้าตาอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ก็ขอให้เพื่อนทักทายเมื่อทักทายกันได้ที่ได้ทางแล้วก็ขอให้เพื่อนนั่ง โต๊ะที่เราจัดไว้ให้เพื่อนคณะกรรมการของเราได้จัดไว้ให้เพื่อนนั่งครบแปดที่แปดคน เราไม่ใช่บังคับเพื่อนแต่ขอความร่วมมือจากเพื่อน
นั่งให้เต็มเลยนะครับสำหรับอาหารพิเศษนะครับวัวหันทางด้านที่ใต้นะครับไปบริการด้วยด้วยตัวของท่านเองนะครับซึ่งเป็น อาหารอร่อยแล้วก็ ของข้าราชการตำรวจรุ่นน้องรุ่นพี่มาร่วม รายการครั้งนี้ก็หลายเจ้านะครับหลายรุ่นนะรุ่นสิบสี่รุ่นยี่สิบเจ็ดรุ่นสามสิบสามรุ่นยี่สิบเก้านะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ
เราในนามคณะกรรมการจัดงานเลี้ยงรุ่น พบปะสังสรรค์รุ่นยี่สิบห้าจอหอจังหวัดบุรีรัมย์ ยินดีต้อนรับเพื่อนที่เดินทางมาต่างจังหวัดที่เดินทางมาจากต่างหน่วยงานสู่จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ด้วยความรักและไมตรีและความผูกพัน ขอเรียนเชิญเพื่อนเข้ามาในงานถ้าหากเพื่อนลงทะเบียนรับของชำด้วยได้ที่พักเรียบร้อยแล้วด้วยความรักและผูกพันจากใจจริงที่มีต่อเพื่อนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาณโอกาสนี้ <laughs> ก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเดินทางมาหรือเดินทางมาถึงแล้วอันดับแรกลงทะเบียนรับของชำร่วยแก้วหกลูกหกใบ หนังสือทำเนียบรุ่น แล้วก็แลกบัตรเข้าที่พัก สำหรับที่พักถ้าหากไปไม่ถูกหรือจะไป ยังไงก็แล้วแต่เรามี ลูกๆและก็ เจ้าหน้าที่คอยแนะนำนำทางพาไปนะครับ เมื่อเข้ามาถึงเรียบร้อยก็ขอให้เพื่อนๆอย่านั่งนิ่งเหมือนหุ่นพยายาม <laughs> พยายามทักทายเพื่อนบ้างเดินไปเดินมานะครับ ก็ขอความร่วมมือด้วยเราจะได้รู้จักกันถ้าหากไม่รู้จักกันแล้วไปเจอที่อื่นจะคิดว่าเป็นคนอื่นไปถ้าเราทักทายกันบ่อยๆเข้าก็คงจะรู้จักกัน สถาพร สถาพรบอกว่าหาเพื่อน ขอเชิญเพื่อนทุกคนนะครับเมื่อมาถึงแล้วก็ขอความร่วมมือจากเพื่อนอันดับแรก ลงทะเบียน รับของชำร่วยแก้วหกใบหกลูกหนังสือทำเนียบรุ่น และก็ แลกบัตรเข้าที่พักสำหรับที่พักถ้าหากไปไม่ถูกเราจะมี ว่าไงเพื่อน ปีชาทางหลวงเพชรบุรีเพื่อนเราก็เพิ่งมาถึง เราในนามคณะกรรมการรุ่นยี่สิบห้าจหจังหวัดบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับเพื่อน <laughs> หวังว่าเพื่อนคงอยู่สว่างนะห้ามกลับก่อน
พวกสกลนครก็มาแล้วด้วยพวกไอ้วีระปรารถนาดี
ก็มีเพื่อนๆมากระซิบฝ่ายประชาสัมพันธ์ว่าเพื่อนต่างจังหวัดไกลสุดกู่จากสกลนครก็เดินเดินทางมาถึงที่เรียบร้อยแล้วเราในคณะกรรมการ รุ่นยี่สิบห้าจหจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มีไมตรีจิตยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคน ที่มาในงานพบปะสังสรรค์นพตรุ่นยี่สิบห้าจหครั้งที่ยี่สิบที่จังหวัดบุรีรัมย์ครั้งนี้
เป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นหางก็มาเบามาก็มาต่ออีแม่น้องพาก็ปั้นตึงบ่ยอมมาตึงไผมาต่อตึงบ่ฮือไกลไผบ่ได้ยุ่งไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปน้องแต่คนงามมาคอยยกมือไหว้เบ่าวเหนือเบ่าวไทยโอ้ ดเอา บ่ว่าเมืองกรุงบ่ว่าบ้านนอกบ่าวมาอุ้มไม่ยอกตัวน้องก็เคยจะบอกอีแม่จะไปข้างเมืองกลัวได้เคินเกินและกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาวรออายุถึงสาวก่อนน้อพี่จัน ถ้าแม่ละข้างฮือมาไวๆนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สวงฮือภัยถ้าบ่ป้อใจดีจะฮักจนวันตายจูบ่ลายใจฮักไผฮักมันฟังพอใจกี่จุอย่าหาว่าดูอายเฮยจะล็อกคอตีคนเลยจนทางเคยพี่จาน นี่ ละนะ น้องละนะ จ้ะ ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห่างก็มาเบามาก็มาตอมอีแม่น้องข้างกับเปิ้นตึงบ่ยอมมาถึงไผมาตอบตึงบ่ฮือไกลไผบ่ได้อยู่ไผบ่ได้กำต้องบ่ได้ลำไปเป็นงัวไฟน้องแต่คนงามมาคอยยกมือไหว้เต่าเนื้อเบาตายอดอา บ่ว่าเมืองกรุงบ่ว่าบ้านนอกบ่าวมาอุ้มไม่ยอกตัวน้องก็เคยจะบอกอีแม่จะไปข้างเงินกลัวได้เคินเกินและกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาวรออายุถึงสาวก่อนนอพี่จัน ถ้าแม่ละค้างมาไวๆนะจ๊ะอีน้องเป็นนักร้องนะแต่บ่สวงฮือภัยถ้าปะป้อใจดีจะฮักจนวันตายเจ้าบ่ลายใจฮักไผฮักมันฟังบ่ใจอีจุอย่าหาว่าดูอายเฮยจะล็อกคอตีเขาเลยจังทางเคยพี่จาน นี่ละนะ น้อ ละนาย ขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมนายอนุรักษ์ประดับดีและ
นางสาวอนุสาเลียงลอยค่ะ
รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับวงดนตรีลูกทุ่งของเราก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งสตริงคอมโบซึ่งได้ผ่านการแข่งขันได้หลาย ๆ เวทีใช่ไหมครับ และเวทีที่เด่น ๆ ที่ทุกท่านถ้าใครที่ติดตามชมรายการชิงช้าสวรรค์
ใช่ค่ะ ก็จะพบกับชุดการแสดงชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดการแสดงที่ค่อนข้างประทับใจหลาย ๆ ท่านเลยทีเดียวนะคะ เป็นเพลงช้าๆ ซึ้งๆ ซึ่งแดนเซอร์เพลงนี้เนี่ยหลาย ๆ คนชื่นชมมากเลยว่าเต้นสวย นักร้องก็โอ้โหเสียงแบบเพราะมากเลยนะคะ ไม่มีอันเดียวเหรอเนี่ย ลำบากมากเลยเนี่ย โอ๊ยขอบคุณค่ะพี่ นึกว่าไม่มีอันเดียว สำหรับบทเพลงต่อไปที่ทุกท่านจะได้พบนะคะ คือเพลงอะไร
ครับ